เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินราคาย่อมเยาท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ แปลงนี้ 750,000 บาทเท่านั้นเองบ้าน 2 ชั้น ครึ่งไม้ครึ่งปูนนะครับ มีอาคารจอดรถด้วยครับทำอาคารอเนกประสงค์ได้ พื้นที่กว้างนะครับ 135 ตารางวาที่เหลือให้ปลูกต้นไม้ผลไม้ได้อีก อยู่ในหมู่บ้านมีเพื่อนบ้านครับ ไม่เปลี่ยวน้ำไฟสะดวกแน่นอน การเดินทางก็สะดวกสบายใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะครับนส4จ ตัวบ้านก็ยังสภาพโอเคดีอยู่นะครับ ไม่ถึงกับโทรมครับ ก็อาจจะรีโนเวทนิดหน่อยก็สวยแล้วนะครับ หรือถ้าไม่ทำอะไรก็สามารถเข้าอยู่ได้เลย ไม่โทรม กวาดเข้าอยู่ได้เลย มี 3 ห้องนอนนะครับ 2 ห้องโถง 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 750,000 บาท แปลงนี้อยู่ในอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ครับ ใกล้กับโรงเรียนวัดศิลา ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าเจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ